การเต้นของหัวใจสามารถใช้บอกความผิดปกติของหัวใจหรือโรคหัวใจเบื้องต้นได้ค่ะ โดยการวัดข้อมูลจะออกมาเป็นสองอย่าง นั่นคือ หนึ่ง อัตราการเต้นของหัวใจหรือ Heart rate สามารถบอกได้เป็นจำนวนครั้งต่อนาทีที่หัวใจเต้นค่ะ สอง ก็คือเรื่องของจังหวะหัวใจหรือ Heart rhythm ก็สามารถบอกภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะของคนไข้ได้ค่ะ ซึ่งการวัดอัตราการเต้นของหัวใจสามารถทำได้ง่ายๆ โดยใช้เครื่องจับออกซิเจน เครื่องวัดความดัน อุปกรณ์ เช่นนาฬิกา หรือแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือ เมื่อมาถึงโรงพยาบาล แพทย์ก็จะวัดอัตราการเต้นของหัวใจให้แน่ชัด โดยการทำกราฟหัวใจหรือ อี ซี จี ค่ะ อัตราการเต้นของหัวใจในคนเราไม่ควรจะต่ำกว่า ห้าสิบ ครั้งต่อนาที และไม่ควรจะเกิน หนึ่งร้อย ครั้งต่อนาทีค่ะ แต่ถ้าหากบางภาวะจะมีภาวะหัวใจเต้นเร็วขึ้นได้ อย่างเช่นภาวะมีไข้ มีการติดเชื้อ การดื่มกาแฟ ชา หรือสารกระตุ้นต่างๆ คนปกติบางคน เช่นตั้งครรภ์หรือว่าในเด็ก ก็อาจจะมีอัตราการเต้นของหัวใจมากกว่า หนึ่งร้อย ครั้งต่อนาทีได้ค่ะแต่ก็มีข้อมูลนะคะ สำหรับคนไข้ที่เป็นความดันโลหิตสูง อัตราการเต้นของหัวใจไม่ควรจะเกิน แปดสิบ ครั้งต่อนาทีค่ะ การมีอัตราการเต้นของหัวใจที่เร็วหรือผิดจังหวะอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ อาจจะเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวหรือเสียชีวิตได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นอัตราการเต้นของหัวใจที่ผิดปกติเป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้ามค่ะ หากมีหัวใจที่เต้นผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นใจสั่น ใจเต้นเร็ว ใจสะดุด หรือว่าใจหวิวๆ ต้องรีบมาพบแพทย์นะคะ เพื่อรับการวินิจฉัยแล้วก็รักษา รวมถึงฟื้นฟูหัวใจให้เร็วที่สุดค่ะ ดูแลหัวใจให้แข็งแรง ต้อนรับเดือนแห่งความรักนะคะ สุขสันต์เดือนแห่งความรักค่ะ